พบกันอีกครั้งในข้อที่ 60 นะครับสวัสดีนักเรียนทุกคนครับที่สนใจแล้วก็ตั้งใจเรียนกันนะครับ ในข้อนี้ครับก็จะเป็นการต่อแบบ ไม่อนุกรมและก็ไม่ขนานครับเป็นการผสมผสานกันนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์เยอะๆนะครับ ข้อที่ 60 จากรูปครับ จากรูปต่อไปนี้จงหาความต้านทานรวมระหว่างจุด AB ครับจุด A คือตรงนี้ จุด B คือตรงนี้ครับรูปนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดของรุ่นพี่ที่ได้ส่งมานะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ จุด A นะครับแยกออกมา2ทางครับลงมาด้านล่างที่จุด D ถัดจากนั้นก็ผ่านตัวต้านทานตรงนี้ที่4โอห์มนะครับแล้วก็ มาตัดกันที่จุดตรงนี้นะครับ A ไล่มานะครับถัดจากนั้นถ้าจะวนกลับมาตรงนี้ มันก็จะผ่านตัวต้านทานนะครับตัวนี้4โอห์มกับ4โอห์มนะครับถ้าเกิดว่าเรา วาดรูปก็จะเป็นแบบนี้ครับ มันมาแบบนี้จะมีตัวต้านทานตัวแรกมาแบบนี้ มีตัวต้านทานตัวที่2นะครับคือเราจะมองจากตรงนี้นะครับ ถัดจากนั้นก็จะมาแบบนี้ เหมือนกันครับฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย เขาจะวาดให้เราได้สับสนนะครับพอสับสนปุ๊บก็จะเข้าทางเขาทันทีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์ภาพแล้วก็วิเคราะห์โจทย์ปัญหาออกเนี่ยมันก็จะไม่ยากครับเนี่ยรูปเห็นไหมครับข้างบนตัวนี้ก็จะเป็น4ตัวนี้ก็จะเป็น4ตัวนี้ก็จะเป็น2 2ถูกไหมครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวนี้คือจุด A และนี่คือจุด B นะครับถัดจากนั้นก็จะมีตัวด้านล่างครับนี่ตัว3โอห์ม ตัดมาเลยครับนี่ ทะลุมาฟึบเป็นแบบนี้ตรงนี้คือ3โอห์มครับ มองภาพเห็นนะครับ ก็คงจะไม่ได้ใช้ในเรื่องของ สูตรการคำนวณนะครับถ้าความต้านทาน2ตัวต่อขนานกันถ้ามันเหมือนกันมันจะลดลงครึ่งหนึ่งถูกไหมครับ4กับ4นะครับสุดท้ายแล้วตัวนี้ก็จะเกิดการยุบรวมตัวฟึบเป็น2ภาพใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็นตัวนี้ครับ ภาพใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะเป็น ภาพนี้ ตัวต้านทานตัวนี้เกิดขึ้นจากตัวนี้นะครับ2ตัวนี้มา ตัวนี้ก็จะเป็น2โอห์ม ตัวนี้2กับ2ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ1โอห์มนะครับถัดจากนั้นก็จะมา ขนานกับตัวนี้อีกทีนี่ครับ ตัวนี้ก็คือจุด B และนี่คือจุด A นะครับตรงนี้คือ3ใช่ไหมครับ2กับ1รวมกันถ้าเกิดว่าเป็นการต่อแบบอนุกรมนะครับข้างบนก็จะมีค่าเท่ากับ3นะครับแล้วสุดท้ายวงจรสุดท้ายที่เกิดขึ้นก็จะเป็นวงจรนี้ครับ ก็จะมาขนานกันทั้ง2ตัว B A ตัวนี้คือ3ตัวนี้คือ3 3 3ตัวนี้เกิดจาก2ตัวนี้รวมกันถูกไหมครับ1กับ2รวมกันเป็น3 3มาขนานกับ3สุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีค่าเท่าไหร่ครับ 1.5 โอห์ม แค่นี้ครับส่วนวิธีการที่นักเรียนจะไปเขียนแล้วก็ ที่มันเป็นแบบฝึกหัดก็แล้วแต่ว่าเราจะเขียนยังไงครับส่วนตรงนี้เขาก็เขียนกันแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นพี่ของเราที่ได้ทำมานะครับก็ประมาณนี้ครับก็ลองไปทำกันดูนะครับฝึกคิดฝึกทำเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจเองนะครับ รอดูข้อต่อไปครับสวัสดีทุกคนครับ